梦里，梦里，梦里，梦里见过你，甜蜜笑的甜蜜，是你，
อันนี้ไม่ใช่การควักเงินให้ตังค์นักร้องนะคะ
是你，梦见的就是你，在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，
ไปบ้างก็ได้นะเนี่ย
我一时想不起。
ดีเลย ไปบ้างก็ได้
啊，在梦里。
ติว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  ติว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 
เพื่อไม่ให้เสียดายเวลานะคะ เนื่องจากว่าเหลือเวลาอีกประมาณ 10 นาที จุ๊บก็จะร้องทำนองไปด้วย <laughs> ในขณะที่เนื้อร้องมันยังไม่ขึ้น
在
เพราะว่าจ่ายตังค์แล้วด้วย
哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我
กินATM มาเอา
คุ้มมากๆนะคะ
一直想不起。
470 แม้แต่ทำนองมันก็ร้อง
เอาไหม
啊，在梦里，
ต้องเอาด้วยเหรอ
หมอฉันไม่มีหมอแล้วฉันจะไปหาหมอ
梦里，梦里见过你，甜蜜笑得多甜蜜，是你，是你，梦见的就是你，在哪里，在哪里见过你？你的笑容熟悉，我一时想不起。啊，在梦里。
แน่ใจแล้วนะคะ
อะไรจ๊ะ
เปล่าค่ะ
จบแล้ว
ที่ส่งไมค์ให้จุ๊บจบแล้ว ดีใจจังเลย
มันจะลงแดงที่มันลงแดง